สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พอล่าก็มาทำอาหารกัน กินอีกแล้วเนาะเพื่อนเนาะทำง่ายๆสไตล์พอล่าอีกแล้วค่ะเพื่อนนะคะ วันนี้ก็ง่ายมากค่ะ อาหารสำเร็จรูปนะคะ ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกอบให้คุณพ่อบ้านค่ะพอล่าเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนมีไส้กรอกสองชนิดนะแบบเผ็ด เป็นของฝรั่งอะค่ะพอล่าก็พูดยากเนาะมีหลายชนิดอะค่ะ มีแบบเผ็ดเนาะไส้กรอกเนื้ออะค่ะนะคะ ไส้กรอกเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ มีสองรสชาตินะคะพอล่าอบใส่กับหอม pink เนาะ pink onion แล้วก็ capsicum เนาะพริกหยวกหวานบ้านเราสามสีเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวพอล่าจะเอาเข้าไปอบในเตาอบนะเพื่อนอบออกมาแล้วหน้าตาสีสันเป็นยังไง เดี๋ยวพอล่าจะเอามาให้เพื่อนดูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนนะคะ ไม่ต้องลงทุนลงแรงมากเลยค่ะ <laughs> เมนูที่หนึ่งนะคะ อันนี้ของคุณพ่อบ้านเขาชอบค่ะ จัดให้เขาหน่อยนะคะ เอาใจเขาหน่อยจัดให้เราไปหลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจไม่ใช่ค่ะ พูดเล่น <laughs> เมนูของพอล่าเองก็ง่ายๆอีกค่ะเพื่อนนะคะ มีอะไรหรอ เมนูของพอล่าก็มีเขาก็ต้องมีเราใช่ไหมคะเนาะนี่แหละค่ะสองเราอยู่ด้วยกันมีเขาก็ต้องมีเรานะคะเรียงรายเรียบร้อยค่ะ ของของเหลือของเหลือ <laughs> ของเหลือแต่เอามา apply มาทำมา mix and match สไตล์พอล่าเพื่อนยุคประหยัดค่ะยุคเคอร์ฟิวนะข้าวยากหมากแพงแล้วก็ต้องทำอะไรให้มันประหยัดนิดนึง มีอะไรก็กินไปนะเพื่อนเนาะ กินเพื่ออยู่ค่ะ กินแล้วอร่อยนะคะ มีความสุขก็พอแล้วค่ะ พอล่าก็จะมีพริกแกงใต้ที่พอล่าสั่งออเดอร์ไปเยอะเนาะถ้าเปิดห่อหนึ่งแล้วพูดอ่าผัดได้สองครั้งพอล่าก็เหลือไว้ครึ่งหนึ่งมาผัดครั้งที่สองก็จะมีอ่าพริกแกงใต้นะคะ แล้วก็มีผักกูดซอยเนาะใบมะกรูดซอยค่ะ พูดผิดอีกแล้ว ใบมะกรูดซอยไม่ใช่ผักกูด <laughs> แล้วก็จะมี capsicum เนี่ยค่ะสามสีแบ่งให้คุณพ่อบ้านแล้วก็จะมาแบ่งให้เราอีกนะคะ เห็นไหมสองเรานะคะเคียงคู่กันต้องแบ่งกันกินนะคะ เพราะเราจะมาทำผัดพริกแกงไก่พริกหยวกง่ายๆสไตล์พอล่าไปชมกันเลยค่ะเพื่อน ค่ะนะคะ ตั้งกระทะเรียบร้อยร้อนก็นะคะ กระทะกับน้ำมันขาดกันไม่ได้เหมือนเดิมกับเพื่อนนะคะ น้ำมันมะกอกใส่ลงไปเลยค่ะนะคะนี่ค่ะ กินง่ายๆสไตล์พอล่าก็อย่างเงี้ยค่ะ กระทะกับน้ำมันขาดกันไม่ได้ <laughs> เมนูพอล่ามีอยู่แค่นี้เพื่อนเอ้ย ก่อนนะคะผัดไฟอ่อนนะคะ เพื่อนเดี๋ยวมัน jumping เนาะเดี๋ยวมันกระโดด <laughs> ไฟอ่อนๆค่ะนะผัดใส่ใบมะกรูดให้หอมเลยค่ะเพื่อน ตอนนี้ผัดพริกแกงก็หอมเลยนะเพื่อนพอล่าก็จะใส่ไก่ที่อกไก่ที่พอล่าหั่นไว้ค่ะนี่ค่ะอกไก่ค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะพอล่าก็จะใส่อ่าแคปซิคัมเนาะพริกหวานนี่แหละค่ะลงไปค่ะพริกสามสีของเรานี่ค่ะ นะคะ อันนี้ทำกระทะเล็กนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวพอล่าก็เริ่มปรุงรสเลยเนาะก็ใส่อะไรนะมิกกี้เนาะ กะเอานะคะไม่ใส่เยอะค่ะกลัวเค็ม <laughs> ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลค่ะผัดเผ็ดไม่ต้องหวานเนาะใส่น้ำตาลนิดนึงไม่หวานค่ะ นอผงค่ะช้อนชาหนึ่งค่ะ ก็คนให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อน ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้พอล่าไม่ใส่น้ำปลานะเพื่อนพริกแกงมันมีความเค็มนิดนึงนะคะ พอล่ากลัวเค็มนะคะพอล่าไม่ใส่น้ำปลาใส่แค่ ซอสหอยนางรมกับอ่ามิกกี้เนาะแค่นั้นแหละสูตรพอล่าเองค่ะ นี่ค่ะผัด พริกแกงไก่นะคะ ใส่พริกหวานพริกหยวกนะแคปซิคัมเสร็จเรียบร้อยหน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อน สีสันน่าทานมากเลยค่ะไปจัดจานกินข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้พอล่าก็จัดใส่จานนะคะ ผัดพริกแกงไก่พริกหยวกนะคะแคปซิคัมนั่นแหละค่ะนะคะกับข้าวสวยร้อนๆนะคะง่ายๆสไตล์พอล่านะคะวันนี้พอล่าไม่ได้ทานโชว์นะเพื่อนนี่ค่ะง่ายๆอาหารจานเดียวพอล่าวันนี้จานจานจิ๋วค่ะข้าวจิ๋วจานจิ๋วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ให้พอล่าเสมอมาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะ